เอาแม่ ปลานิ่นก็เอาปลาขาวก็เอา
สวัสดีสำบายดีตอนเช้าเด้อพี่น้องเด้อเช้านี้ก็ได้มาตลาดครับ นี่ครับ ปลาครับปลาปีนี้ไอ้เช้านี่คึกคักเลยครับพี่น้องเฮาก็ มาหาซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อของเตรียมไว้เฮ็ดบุญประดับดินพี่น้องนะครับปลาครับ
งามงามอยู่
ปลาตะเพียนใหม่ๆสดๆพี่น้องบ่อสะอาดสะอาดน้ำใสๆครับนี่ครับ ปลาไม่ใหญ่เข็มนี่ครับสะอาดเลยครับเด้อ น้ำในบ่อเพิ่นก็สะอาดปลาพ่อใหญ่เมาครับ
พ่อใหญ่เมา
ปลาพ่อใหญ่เมาบ้านขามครับนี่ครับปลานิ่นเพิ่นก็โตง่ายงอมขาวๆสะอาดครับน้ำบ่อเพิ่นสะอาดเด้ครับ ครับพี่น้อง ครับที่บ่คือบ่ออื่นครับบ่อเพิ่นนี่น้ำสะอาดสะอาดครับตามจะไปเห็นมาครับ น่าซื้อไปอยู่ไปกินไปหนึ่งไปออม ไปหมกพี่น้อง
จ้าจะน้อยให้ย่างไปของอะไรกินมาลืม
พี่น้องเฮาก็ เช้าในตลาดคึกคักเลยครับเออแม่ค้าพ่อขายเฮาเตรียมขนมนมเนยข้าวต้มข้าวเป๊ะ เตรียมไว้เฮ็ดบุญประดับดินมื้ออื่นครับ พ่อแล้วบ่ ท่านก็มีข้าวต้มนมเนยขนมครับเพิ่นเฮ็ดไว้ใส่บุญประดับดินพี่น้อง ข้าวต้มบ้านเฮาเลยครับเด้อเฮ็ดเองครับนี่ครับ ตอนนี้คึกคักพี่น้อง มาทางนี้ก็ ปิ้งกบแมลี่นะครับเด้อนี่ครับ ใหม่ๆสดๆทุกเช้าครับกบ
ปิ้งกบจ้า
กบครับกบกิน ปิ้งกบมันนบจอกอพี่น้อง <laughs> นี่ครับ
ปิ้งกบจ้า
นี่ครับเนื้อก็ไม่ได้ครับเด้อยี่สิบบาทครับ แจ่วก็มี ปลาตะเพียนมันไข่ๆครับปิ้งใหม่ๆสดๆร้อนๆพี่น้องนี่ราคาถูกๆพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆตำแจ่วตำบักหุ่งยามมื้อเช้าแซ่บ ครับ ใหม่ๆสดๆร้อนๆทุกเช้าเด้อพี่น้องเด้อฝากมาสนับสนุนแม่ลีเฮา ครับทางนี้ก็ย่างใหม่ๆฮ้อนๆอยู่พี่น้องกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆยามมื้อเช้า ปลาบ้านเฮาครับปลาเขื่อนได้พี่น้องเนี่ย ปลาเขื่อนนะครับเด้อใหม่ๆสดๆครับเนี่ยครับ ปิ้งใหม่ๆครับสดๆร้อนๆครับพี่น้องเนี่ย
โอ้
กับข้าวเหนียวฮ้อนๆตำบักหุ่งตำบักถั่วครับยามมื้อเช้า
ปิ้งกบสี่สิบแม่ล่ะ
สี่สิบ พยาพานละมักอยู่บ่ปิ้งกบแม่นบ่เนาะ
ปิ้งกบจ้า
ปิ้งกบครับ
มันบ่ค่อยสุกปานใดเนาะ
ก็ย่างใหม่ติเอาไปย่างมันก็ได้ดอก
นี่แหละค่ะมันสุกมันก็เป็นจังซี่แหละ
ถ้าว่าเจ้าสิไปอุ่นเองก็ใหม่
เออ
แม่น
กินเดี๋ยวนี้เรา
เอาไปย่างจักหน่อยมันก็ได้ครับตัว
อันปิ้งสูงสิกะว่ามันไหมเนี่ย เนี่ยเห็นว่ามันไหมกะว่า บ่สูงสิ
ครับแม่ค้าพ่อค้าเฮา
สุกจ้าสุก
หลายครับแต่เช้านี่พี่น้อง
ปิ้งเนื้องัวยี่สิบ
หอมเออเพียงเนื้อแซ่บคุ้มอืมแม่นี่พอแล้วก็ซื้อไปกินเรื่อยตัว แซ่บอันนี้ละง่ายดีบ่ต้องไปดังไฟปิ้งยาก
สุกแล้วแม่พี่เด้สุกก็มี
ทั้งปีก็มีจะเอาไปอุ่นเอาจักหน่อยก็ได้นี่
จ้าอันนี้สุกแล้วก็มีอันนี้มีแต่เนื้อ เนี่ยเอาไม้นี่ไม้นี่ไม้ใดก็ได้เรียกเอา
นั่นนะมีแต่เนื้อละบ่มีมันบ่มีเอ็นดอกของเราแซ่บหอม
จ้าเนื้องัวแม่แม่
นะงัวเอาไปอุ่นจักหน่อย
อันนี้ก็ใส่กรอกนี่ใส่กรอกเนื้อ
แก้วบ่ได้แหละ
แก้วมีอยู่ดิอ้ายนี่ดิ
นี่เทแจว
อ่ะแม่เนี่ยใส่ถุง
แจวครับแจวครับแจว
จ้า
แจว
ห่อห่อ
ก็ใส่หน่อยๆเอาล่ะเนาะ
ให้หน่อยเอาเพราะเป็นพิธี
เออแม่น
อันนี้สิปิ้งก็ได้
ยี่สิบบาทแม่
ยี่สิบ เก้าบาทเก้าบาท สุกแล้วดีก็ไปปิ้งเอง
ไปบีแม่เฮา
มันคอยซื้อไปกินประจำ
ไปบีใส่ข้าวสาก
ยาย ใส่กตาก็ดี เดี๋ยวนี้คือคักตลาดมันบ่ เจ้าเลี้ยงขี้เหล็กอยู่บ่คู่มือนี่อ๋อ ลากก็มาเอาอยู่แม่นบ่
แม่นเขาบ่พูดกัน
ข่อยบ่มีเวลาหรอกข่อยยาก <laughs> ลูกน้ำหลานข่อย อาหารมันลงบ่คู่มือนี่ อาหารกิเลสมันลงบ่
มันจังสี่ร้อย สี่ร้อยกว่าบาท
ที่เราก็ถือว่า
นี่มีแต่ห้าร้อย
แม่นมันบัวหาร้อยเป็นบ่คุ้ม
สี่ร้อย
เอาจักถุงแย่จักถุง
อืม ดีละเลี้ยงไป
พ่ออยู่ดอกสอง เพราะว่าข่อยบ่เอาตอนใส่ข่อยเอาตั้งแต่ปลาแดกตับใส่
เราก็บอกข่อยเลี้ยงอยู่ก่อนขี้ข้านเลี้ยงอะ
มันยังตักง่าย ตักได้
เจ้านี่คือคักนะครับเด้อพี่น้องเฮามาซื้อของเตรียมของไว้ตะเฮ็ด ไอ้บุญประดับดินพี่น้องมีขนมนมเนยข้าวต้มก็มีครับ
เช้านี้ก็คึกคักนะครับเด้อพี่น้อง พี่น้องเฮาก็หาซื้อของเตรียมไว้มื้ออื่นบุญประดับดินครับมื้อแลงก็ พอสิเฮ็ดกันครับ ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างแม่ค้าพ่อขายเฮาก็เตรียมมาให้พี่ให้น้องเฮากายศาสตร์ก็มีครับชุดละ
เอาล่ะปานน้องพ่อกับขอกันใส่ขายดีขายดีเอาอันนั้นแม่หยังก่อน
กายศาสตร์พี่น้อง
ยี่สิบบาทอย่างละยี่สิบชุดละห้าสิบครับหลายสิ่งหลายอย่าง
เจ้าเอง นี่จักบาท ยิบ
เช้านี้ ถือว่า คึกคักอยู่ครับช่วง
พ่อและแม่ห้าบ่ฮู้จักปานนี้ดอก
ตีห้าหกโมงนี่หลายกว่านี้พี่น้องเพราะว่าเริ่มซาไปหน่อยนึงเพราะเพิ่นก็มาแต่เช้าเพิ่นก็ซื้อไปก็กลับไปบางคนก็มีธุระปะปังไปทำงานทำการ
ผู้ใดผู้ว่าอยู่หั่น เอาล่ะปานนี้เหมือนหลายแล้วพ่อและแม่ห้าบ่ฮู้จักดอกแก้วมังกรก่อนนี่พะนะ
นี่ครับคนสวยครับ คนสวย คนสวยแล้วออกเรื่อยคนสวยออกเรื่อย
ซื้อหลายๆ
คนสวย
ไปเมืองนำกันเรื่อยๆนะครับเด้อ
ครับปิ้งไก่พี่น้อง ไปให้หมูให้หมาไปอยู่ไปกินก็ได้ครับนี่เอาไปซอดให้หมาเลี้ยงน้องเลี้ยงหมาครับ
ไปกับไก่ครับอาหารสำเร็จ
อาหารสำเร็จพี่น้อง
ก็มีพี่น้อง แม่ค้าเฮาก็ เตรียมมาขายให้พี่ให้น้องเฮาได้อยู่ได้กินยามมื้อเช้าผู้ไปทำงานก็มีผู้อยู่บ้านก็มีก็มาซื้อ ไปเตรียมอาหารเช้าครับ ก็แม่ค้าพารวยเฮาก็มีครับแม่ค้าคนรวยก็ขายลอตเตอรี่ล่ะพี่น้อง ที่แล้วก็ได้โชคอยู่นำเพิ่นจักหน่อยอยู่สองใบครับ ขายสองโต นี่นะครับตลาดเช้าบ้านขามครับบ่ได้มาขายโดนแล้วพี่น้องก็คึกคักอยู่ครับ พี่น้องเขาก็มาจัดหาเตรียมของไว้จะเฮ็ดบุญประดับดินกันทั่วหน้าทั่วตาแต่มันก็สิเริ่มซาไปหน่อยนึงพี่น้อง อันนี้ครับ มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับเออขายอาหารสำเร็จพวกผักขนมนมเนย ผงหอกผงนัวก็มีครับสามถุงห้าสิบหน่อไม้ แจ่วเด้อครับเด้อ ครับปลาสำเร็จพี่น้องหอมๆสมๆกินกับ เป็นกับแกล้มเป็นกับเหล้าขาวพี่น้อง
ต้มปลาด้วยครับเด้ อ หอมหอมสมสมพี่น้องกินกับบักพริกหน่วย
ปลาสดๆใหม่ๆพี่น้อง
กับเหล้าขาว
แม่ขายเฮาขายซุมื้อเด้อครับเด้อแจ่วบองก็มี ครับ ถุงละยี่สิบบาทพี่น้อง ไปเมืองนำกันเรื่อยๆพี่น้อง
ครับแม่ค้าครับ
มันข้าวก่ำก็มีเด้อครับเด้อมันข้าวก่ำมันหมูครับ
สิบบาทอืมอิหยังก็ว่า
เช้านี้ส่วนมากก็สิเป็นอาหารสำเร็จหลายเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเราก็มา ซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อข้าวซื้อของปลาร้าสำเร็จก็มีครับ
ปลาร้าเลยครับเด้อปลาร้า
ปลาร้าเป็นโตก็มีครับสิมาอุดหนุนเพิ่นอยู่ครับ
นี่ครับปลาร้า
ครับอยู่ครับไว้ตำป่นตำแจ่วใส่ตำบักหุ่งพี่น้อง
ปลาร้าปลาขาวพี่น้อง ปลาร้าปลาขาว
ตำเป็นโตใส่ตำบักหุ่งนี่แซ่บเด้อพี่น้องปลาแดกปลาขาว
สดๆครับ หอมๆพี่น้อง
ปลาร้าปลาขาวปลาเพียนพี่น้อง
เอาย่าย ปลาขาวแม่นบ่ ปลาขาวแม่นบ่
ปลาแดกกัน
อืม
ถุงละห้าสิบ
อืม เป็นปลาขาวแม่นบ่
อ่าปลาขาวสวย
อืม นี่ครับเดี๋ยวเอาแล้วมาขายตลอดพี่น้อง ตลาดเช้าบ้านขามคึกคักจักหน่อยเด้อครับเด้อ
ไปเบิ่งนำกันเรื่อยๆพี่น้อง เช้าบ้านขามครับมีหลายสิ่งหลายอย่างผลไม้ผลไม้อาหารสำเร็จปลาท่องโกปลาท่องโกขนมนมเนย ผลไม้เป็นโตชุดละห้าสิบบาทเพื่อพี่น้องเราไปเตรียมการ บุญประดับดินครับทางแม่ค้าเพิ่นก็จัดให้เลยครับถุงละห้าสิบบาท ไม้รวมเลยครับพี่น้องเราก็บ่ต้องไปหา
อืม ซื้อของไปเตรียมบุญผลับดินพี่น้องจัดให้ทุกอย่าง
นำฮั้วนำสวนยากทุกวันซุมื้อนี้มันก็ทันสมัยครับ มีนำฮั้วนำสวนเราอาจสิบ่พบ บ่ได้ดั่งใจ ก็จะมีเงาะมีลำไยมีลองกองมีสีดา บักทัน หลายสิ่งหลายอย่างอยู่ครับ ชมพู่ ผสมผสานกัน ก็สิถุงละห้าสิบบาท แต่อยู่ในเมืองเพิ่นก็ว่าขาดตลาดนะครับเด้อเพราะว่ามื้อนี้เป็นบุญประดับดินต่างประเทศ ต่างจังหวัดทั่วทั่วประเทศเลยครับ ผลไม้หาได้จัดส่งบ่ทันนะครับมื้อนี้ เพราะว่าในตลาดมันก็ขาด ไปจัดให้มีหลายสิ่งหลายอย่างครับมีลำยงลำไยมี ลองกงลองกองลองกงของคุดก็มีครับ ข้าวบักเขือก็มีครับจัดให้เป็นถุงเป็นชุด ครบเลยครับ ไปเบิ่งนำกันเรื่อยๆพี่น้อง ทางนี้ก็เป็นพ่อค้าครับเฮาครับขายตลาดนอกตลาดบ้านขามครับ ขายผักสดขายปิ้งปลาดุกขาย ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆครับ ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆของเพิ่นก็จะได้หลายครับเด้อพอดูเพิ่นก็ตัวละยี่สิบบาทตัวละสิบบาทตัวละสิบห้าบาทตัวละสามบาทย่างใหม่ๆเลยครับบ่ตกค้าง ย่างใหม่ๆทุกเช้าสดๆในเพิ่นเลยครับ แต่ที่ขายดีเป็นพิเศษคือข้าวเหนียวนึ่งเพิ่นครับมีคนเอา ติบข้าวมาจองไปเลยครับผู้เอาไปขายทำงานผู้บ่จัดการ ไปทำงานเดินทางไกลก็มาซื้อเอานำแม่ค้า ไปซื้อของกินเลยครับ ผู้ลางคนเขาว่าท่านก็มาซื้อนำเพิ่น ใส่บาตรแทนผู้เจ้าของผู้เจ้าของตื่นสวยพี่น้อง
ขายต้มก้อนขนาด
ครับ
มาทางนี้ก็เนื้อไส้เด้อครับเด้อ
ขาจอกก็มีหางก็มีพี่น้องเนื้อ
ขายเบิดขายเบิดมื้อนี้ขายเบิดเด้อ
ภาพยนตร์โคหนังแห้งก็มีพี่น้อง
แห้งแห้ง
นี่ครับหูหางครับ ขาจอกก็มีพี่น้อง
มีแว่นห้าสิบอะไร มันไม่ถูกกับที่เลย ที่ที่เป็น
มื้อนี้ขายดีเลยครับเด้อ
ได้
ลูกชิ้นเนื้อวัวส้มวัวหนัง
สมงัวสมงัวก็ใส่ห้องประสาท
มื้อนี้ขายดีบ่ยายเนื้อสด
บ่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 เอาเนื้อมาขายยักเทียเอามาละอีก็ว่าเอาไปแล้วก็เกลีย
เออ เออ เออแม่น
แล้วจะเอาไป
อืม เราก็จะมาขายประจำขายตลาดเช้าบ้านขามพี่น้อง
บ่ยังมันได้ขายมื้อละโลสองโลจังซี่เขาไปตามมาอยู่อันนี้มันเบิดมื้อก็บ่ได้ขายบางเทีย
นี่ครับหนังครับ <coughs> หูครับกับหางพี่น้องลวกมาแล้วล่นไฟมาแล้วพี่น้อง
เอาใส่ถุงไป
ไปเมืองเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อแม่ค้าขายผักเฮา นั่งเก็บโทรศัพท์ไปนำขายปลาร้าไปนำขาย เห็ดหูหนูไปนำขายหมูไปนำครับ ออกน้ำก็มี หน่วยละสิบบาทจานละสิบบาทจานละยี่สิบบาท เห็ดหูมีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้อง ออกน้ำกับพวงละสิบบาทนะครับเด้อปลาร้าแหวนหอมอำเภอดงแดงปลาเผาครับ ถุงละห้าสิบบาทพี่น้อง มาทางนี้ก็แม่ค้าขายผักครับ ตามใจตามละลา ราคาที่บอกพี่น้อง มันก็สิมาทุกเช้านะครับเด้อตลาดเช้าบ้านขามครับ
ครับแม่ว่านครับ
ให้กูทานจากเสื้อเนี้ย ได้ไป ทำพานแล้วอย่าลืมมาเลี้ยงเบียร์ มาบุญเด้อพี่น้องเอ้ยมาบุญเด้อ พอมาแต่เจ้าคนหลายๆ
โอ้ยเนาะไม่กีตาหลายจะเนาะไล่สดดิเนาะ
อืมแม่น
มากูสั่งคนนี่เนาะ
ตื่นแต่เช้าเด้
กีตาหลายๆว่าไล่สดวันนี้มันก็
เอากีตาร์แล้วมาขายรถ
ลำบากเนาะยางไล่สดดิเนาะ
อืม
ลำบากแห้งเนาะ
แม่น
มาเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ
ปีนี้เอา ใส่ได้ขาย ปีนี้คนแต่งได้แบบผีคนบ่หาแนวใส่อันเป็นโต
ไข่พี่น้อง จิกโปมจิหลิว
มาแก้วเบอร์ มาเลยมาเลยเอามันเบอร์ไหน
โปมก็มีบานๆก็มีครับจิกโปม
เห็ดตะไคร้พี่น้อง
เอาไปแกงเอาไปย่างทำต้มทำเจนพี่น้อง ไข่ บานๆก็มีครับเขตพัฒนาโคกสนามบินพี่น้อง
เบอร์ไหน
จังซี่ครับพี่น้องอาหารบ้านเฮามันหลายครับแมงซ้อนก็มีตั๊กแตนเลี้ยงก็มีเด้อครับเด้อหลาย
โอ้ยออกกล้องไหนเนาะ
ผ้าเบิงผ้าเบิง ผ้าเบิง
ค่ะ ต้องพาเบิ่ง
ผ้าเบิงไปเมืองในทีวีก็ได้ จังเห็นคัก
ว่าได้เป็นหมู่ทางเพจ
เป็นอยู่
เนี่ย
เอออยู่ในหันละเห็นเบิด <laughs> มาน้ำสายงานมันเอง
บักเก้งเด้อจ้าบักเก้งยี่สิบบาท
บักเข่งพี่น้องนี่ครับยี่สิบบาทบักเข่งมันกินเหล้าแค้นไหม
กินแล้วแอน
<laughs> กินเหล้าแค้นนะ แต่พอได้กินบักเข่งบักแค้นเขาว่าเป็นปอบด้วยพี่น้องเด้อ <laughs> นี่ครับแม่ค้าบ้านขามเฮาพักแว่นก็มี
ของบ้านบ้าน
บ้านบ้านครับ
บ้านบ้านของบ้านบ้าน
ตลาดก็สิเริ่มซาไปหน่อยแล้วพี่น้องเพราะว่าพี่น้องเราก็เริ่มซื้อของเตรียมไม้เตรียมมือกลับไปกันหลาย มาทางมาตลาดตลาดก็มีครับก็สิมาแวะซื้ออยู่ครับ อ่าตลาดนี้ก็ มันก็สิฮอดพู้นล่ะครับแต่เที่ยงจั่งสิเลิกกันครับพี่น้องช่วงเช้า ก็สิมีแค่ช่วงเช้าเด้อครับเด้อ มาทางนี้ก็เป็นปลาเขื่อนเด้อครับปลาแห้งมาแต่เขื่อนเด้อครับเด้อเขื่อนอุบลรัตน์ ขายเป็นพวงเป็นพวงพี่น้องตากแห้งมาเรียบร้อยพร้อมสิไปทอดไปย่าง เป็นกับแกล้ม กินกับตำบักถั่วตำบักหุ่ง
แต่มีแต่นมน่ะมากำโลดนี่ บ่
ตำซั่วก็แซ่บครับ เอาไปย่างไปทอดกินกับตำส้ม
แค่ขายมาแล้วกำ เฮ้ยเพิ่นมาเพิ่นมาถ่ายหาเอากล้องมาถ่ายเอาแล้วคนผู้ให้เนาะ
มาทางนี้ก็แม่ค้าสบายศรีเด้อครับเด้อแม่ค้าคนสวย
แม่ค้าคนสวยครับ มาขายครับ
โอ้ยบ่เอาของเขาเรียกแต่เขามากำล่ะ
เขากำข้าวโพดครับถั่วดินครับ
แม่นว่าอ้ายว่า
แม่น <laughs> นี่ครับ
จ้าขายจังซี่ล่ะซอยหยังแหน่บ่
แม่บ้านซื้อไปแล้ว
มีหลายแนวมีน้ำอันหลายอย่าง
<laughs>
เออ บ่มีแต่ซุปบักมี่แกงเนี่ยซุปบักเขียแล้วบ่มี
แม่ค้าอารมณ์ดีครับ
ค่ะ
<laughs>
คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเลยพี่น้องเด้อพามาเบิ่งตลาดเช้ายามมื้อเช้าครับ นี่ก็ลำไยครับ ก็สิเบิดแล้วล่ะเพราะเพิ่นเอามาขายบ่หลายพี่น้อง พามาชมตลาดเช้ายามมื้อเช้าตลาดเช้าบางขามพี่น้อง อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามาชม อากาศมาสวยหน่อยหนึ่งมันก็จะเริ่มซาหน่อยหนึ่งเด้อครับเด้อ ไปแล้วครับ
ยังบ่ฮอดเลยแม่ร้อยหลายเติบอยู่เนี่ยอันหกสิบกว่าบาท มาเจาะสวยๆค่ะ